ปลาไหลนะครับติดไอ้โง่ตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ย ดูดิ ตัวใหญ่ด้วยแม่ ดูดิ แม่ปลาไหลนะปลาไหลดูแม่แลบลิ้นด้วย ไม่เอานะครับไม่ตีนะครับ ปลาอยู่ดีไป ตีปลาช่อนดีฟ้า ปลามันจะไปได้ไงเนี่ยไอ้โง่มันเยอะมากเลยอะ กัดไหม กัดไหม โดนน้ำ ไอ้โง่อันนู้นก็อีกอันหนึ่ง ไม่ยังไม่ถึง50 เมตรเลยไอ้โง่อีกอะดักไอ้โง่อีกอะ ดักกันเยอะแท้ อ้าวไอ้โดแว้นเยอะมากเลยเนี่ยดันอย่างเดียวเลย ปลาอะไรวะ อะไรวะไอ้โดเหรอโดเหรอโดก็โดเถอะ โดก็อยู่อะครับ โดแล้วไงอะ ขอให้กัดนะครับ โดก็ไม่เว้นอะครับ บอกได้คำเดียว ชะโดก็ชะโดนะครับ เจอเม่นเข้าไป ชะโดก็ต้องร้องครับผม ตัวนี้เอาไปทำปลาเค็มดีกว่าเซ็ต อยากกันนักใช่ไหม <laughs> วัดปลาช่อนติดง่ายครับชะโดก็ไม่เหลือครับถ้าอมก็ว่ากันอีกทีนึง อมก็เสียวขาดนะครับแต่ว่าตัวมันเล็กครับคงไม่ขาดหรอกนะครับ โดแว้นครับกัดเม่น ชะโดก็ยังโดนครับ ไม่เว้น โดนได้คำเดียวครับ กัดเป็นตาย โอเคครับผมเม่นแคระนะครับ มีปลาไหลติดอยู่ตัวหนึ่งอะ เขาดักปลาไหลไว้ครับ <laughs> ยาวเฟ้ยเลย โอเคครับผมเนี่ยเขาดักรอบกั้นคลองครับนู้นก็ดักอีกอันหนึ่ง ดักเยอะมากครับ ผมตีระหว่างกลางเลย โอเคเขาขังชะโดไว้ <laughs> โอเคครับผม ชะโดก็ยังโดนครับตัวนี้เดี๋ยวเอาไปนะครับ เก็บไปทำปลาเค็ม แดดเดียวเนี่ยโห เม่นแคระครับผม ช่อนได้ชะโดก็ได้ครับ <laughs> ตรงอื่นไม่ work ครับมา เราก็ต้องเน้นตรงกาป่านะครับ ลกๆหน่อย ถึงขึ้นฝั่งครับค่อยลากลงดู อุ้ย โอ้โหไอโดแวนโดแวนโดแวน โดแวน โดแวน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่โดกินเม่น เรียบร้อยสิครับตีตรงนู้นตามมากัดตรงนี้ จะไปเห็นอะไรล่ะครับ ชะโดแว้นกินเม่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วผมก็จะปล่อยมันนะครับ เม่นนะครับ อย่ามาซ่า วัดเป็นติดหมดนะครับบอกคำเดียว ชะโดก็ชะโดนะครับนี่ <laughs> อุ้ย อย่าหลุด อย่าหลุดมาเลย ขออนุญาตเกาะไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วผมจะถ่ายรูปก่อนแล้วผมจะปล่อยมัน โอเค <laughs> เกาะเฮ้ยขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะปล่อยแหม นี่ ให้ดูเห็นเม่นหน่อย ชะโดยังกัดนะครับบอกได้คำเดียว ถ่ายรูปก่อน แอคหน้ารอๆหน่อย โอเคครับ วันเดือนปี โอเค บอกแล้ว วัดติดสะกิดตายนะครับ น้องเม่นผม ไป ปล่อยไปนะครับ โดแว้นโดแว้น บอกแล้วอย่ามาซ่าแหมทำมาเป็นไร่ไปซะโอเคไปแล้วครับผม ก็นี่ครับ เป็นเม่นยางนะครับ เม่นยางก็เล่นชะโดได้นะครับ <laughs> นี่ครับ โอเคครับแล้วอีกอย่างครับถ้าหลังใช้นะครับหลังใช้นะครับควรทำตัวเบ็ดไว้ครับกับตัวเบ็ดไว้นะครับ เวลาเลิกตกครับเวลากลับไปบ้านก็ เป่าให้แห้งแล้วก็ไว้ครับ โอเคให้ยางมันฟื้นตัวนะครับ โอเคครับผมครับ ก็ได้ชะโดไปแล้ว ไงต่อดีก็ จะหาหมายอื่นนะครับโอเคครับผมโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ เม่นแคระ กัดติดสะกิดตายนะครับผม ยอด